นี่ขนาดถนนต่างจังหวัดเด้อพี่น้อง ปานว่าแม่นข่อยขับรถอยู่กรุงเทพสำบายดีครับพี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกคนเด้อช่องบ่าวมอญมื้อนี้บ่าวมอญนะฮะมีโอกาสได้มาเที่ยวต่างจังหวัด พอดีนายจ้างพามาเยี่ยมบ้าน พอดีนายจ้างผมอะเป็นคนร้อยเอ็ด เออ บ้านเดียวกันกับบ้านอีแม่นี่ล่ะ บัดทีนี้ อ่า เลา อ่าๆนี่ๆๆๆโชเฟอร์ข่อย อ่า ข่อยแนะนำโชเฟอร์ให้ข่อยรู้จักก่อน ให้ เอฟ ซี ทุกคนรู้จักก่อนนี่โชเฟอร์ข่อย ทุกๆคลิปนะ ทุกๆคลิป ได้เลานี่ล่ะพาขี่เลาะบ้าน <coughs> นะฮะ ขี่เลาะชมเมืองกรุงเทพ เมืองบางกอก เมืองชลบุรีนะฮะ เมืองประเทศไทยนี่แหละ มีเลานี่แหละพาเลาะบ้านเนาะ <laughs> เป็นเอื้อยข่อยพร้อม แล้วก็เป็นนายจ้างข่อยพร้อม <laughs> ประมาณนั้นล่ะ อ่ะ มื้อนี้นะฮะ เลาพามาร้อยเอ็ด บัดทีนี้สิกลับขึ้นไปกรุงเทพ บัดทีนี้เลาพามาทางไอ้จังหวัด จังหวัดอิหยังวะ เดี๋ยวนะ อำเภอนางรองพะนะ เออ นั่นล่ะ เออ บุรีรัมย์บ่ เออ บุรีรัมย์ จังหวัดไหนข่อยบ่ได้ซีเรียสดอก แต่ว่าข่อยซีเรียสถนนหนทางเขา เบิ่งติล่ะพี่น้อง มาเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ถนนหนทางนี่ข่อยว่าแม่น ข่อยว่าแม่นถนนอยู่ในเมืองบางกอก เป็นจั่งซี้ทุกคน เอ้ย บ่แม่น เป็นจั่งซี้ทุกหม้องเลยบ่ฮึ ประเทศไทยเพิ่น ดูเบิ่งติล่ะ ถนนแหม จักว่าจักเลนแหมพี่น้อง เออ มีเกาะกลางถนนพร้อม เออ อู้ สุดยอดอีหลีนะฮะ แต่ละ แต่ละ แต่ละเลนนี่ก็สิประมาณมีสามเลนเนาะ ฝั่งพู้นสาม ฝั่งนี้สาม อ่า บางหม้องก็ข้างนี้สี่ เอ้ย บางหม้องก็ข้างนี้สอง ข้างพู้นสอง นะ สี่เลน หกเลนก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าถนนเมืองไทยนี่ขนาดต่างจังหวัดเด้อพี่น้อง ดีกว่าถนนบ้านเมืองข่อย โอ๊ย อันนี้ข่อยสิเว้าเบาๆ <laughs> เว้าค่อยๆ เออ เออ สุดยอดอีหลี อ่ะ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งให้มันเห็นกับตากันซะเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ ถนนเมืองไทย เมืองบุรีรัมย์เพิ่น อ่า อันนี้อยู่อำเภอบุรีรัมย์หรือจังหวัดบุรีรัมย์ก็บ่รู้จักคือกัน เออ ได้ยินบอกว่าบุรีรัมย์ว่าซั้น นั่นล่ะ อ่า เออ อันนั้นก็ส่ำเพิ่นเถาะ ชื่อน่ะก็ส่ำเพิ่น แต่ว่าข่อยบ่ได้สะออนชื่อดอก ข่อยสะออนถนน เบิ่งติล่ะพี่น้อง ถนนแหม จักแม่นใหญ่ จักแม่นใหญ่โต แล้วก็หลุมบ่อก็สิแทบจะบ่มีนะ เออ มาตรฐานเดียวกันอีหลีบ่ ข่อยอยากรู้จักคือกันพี่น้อง ชาว เอฟ ซี คนไทยที่มาเบิ่งคลิปข่อยนะ พิมพ์คอมเมนต์มาให้แหน่ว่า ถนนบ้านเจ้าอะเป็นจั่งซี้ทุกอำเภอทุกตำบลแม่นบ่ มันคือจั่ง โอ้ย เว้าไปแล้วข่อยอยากมาอยู่เมืองไทยถาวรเลยเดะนี่ <laughs> ผู้ใดมาได้ยินคลิปข่อยนี่เขาสิว่าไอ้ขายชาติบ่เนี่ยฮะ <laughs> เขาสิบล็อก เขาสิบล็อกข่อยบ่เนี่ยพี่น้อง <laughs> เออๆ อันนี้ข้อยเว้าขำๆเด้อ อันใดมันดีเนาะ หม้องใดมันดีหม้องใดไอ้นั่นข้อยก็ไอ้ ไอ้รีวิวไปตามที่ข้อยเห็นนั่นล่ะเนาะฮะ สังเกตว่าข้างทางเนาะ ข้างทางนี่สิคลับคล้ายคลับคลาคล้ายๆบ้านเมือง สปป.อยู่ดอกข้างทางอะ แต่ว่าถนนสิสิบ่คือนะ ถนนสิบ่คือ ถนนสิข้อยยอมรับว่าดีกว่า เออ เมืองไทยนี่ดีกว่าหลายนะฮะ ข้างทางของบุรีรัมย์นี่สิเป็นคล้ายๆว่าสิเป็นร้านค้าเนาะ ร้านค้าที่ อ่า บ่หนา บ่หนาตาเท่ากรุงเทพ เว้าซื่อซะบ่หนาตากรุงเทพ แต่ว่าก็พอมีให้เห็นนะฮะ ส่วนมากสิเป็นพวกร้านวัสดุก่อสร้างมั้งนี่เท่าที่เบิ่งเนาะ มันสิมีรูปเครื่องมือเครื่องไม้เนาะ วัสดุก่อสร้าง ร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์ เออ ประมาณนั้นล่ะ อ่า เท่าที่เห็นข้างทางนะ เสาไฟฟ้าก็มีแต่ต้นใหญ่ๆต้นสูงๆ มื้อนี้อากาศเป็นใจ มื้อนี้เป็นอากาศเป็นใจที่ให้ อ่า บ่าวมอญนี่พาขี่รถ ขี่รถเลาะเนาะ ฝนก็บ่ตก ท้องฟ้าแจ่มใส เออ ดีดีนะฮะ ถนนหนทางสีถนนนะฮะ เกาะกลางเด่นชัดดีนะครับ แล้วก็ข้างทางนี่ก็เว้าซื่อๆซะ หญ้าก็บ่ปานใดเดะ ขนาดมื้อนี้เป็นฝนตก เอ้ย บ่แม่นช่วงนี้สิเป็นช่วงฝนตกนะ เพิ่นสิคล้ายๆว่าเพิ่นสิตัดหญ้าใหม่ใหม่ เบิ่งทรงนะ ลางหม้องนะเพิ่นตัดหญ้าใหม่ใหม่ อ่า สิรีวิวหยังอีกนะ เออ ถนน ป้ายจราจรนะ ชัดเจนนะครับ แล้วก็สีทางนะฮะ สีทางเด่นชัดเจน ข้อยบ่แน่ใจว่ายามกลางคืนของแถวต่างจังหวัดเนี่ย บ่ว่าสิเป็นพวกไอ้อำเภอนางรอง อำเภอบุรีรัมย์เนี่ย เอ๊ะ บุรีรัมย์นี่เป็นอำเภอหรือจังหวัดวะ ข้อยก็ลืมแล้ว ข้อยลืมถามเอื้อยข้อย <laughs> เออ นั่นล่ะนะ เอ่อ ข้อยบ่แน่ใจว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันสิแจ้งบ่ แต่ว่าเท่าที่ข้อยสังเกตยามกลางวันนะ ต้นเสาไฟฟ้านำถนนชนบท มันก็สิพอแบบถี่ เขาปลูกถี่ แสดงว่าคันถี่ถี่จั่งซี้นะ ถนนหนทางยามมื้อคืนนี่ต้องแจ้งจ่างป่างแท้แท้ล่ะข้อยว่านะ เพราะว่าบางทีล่ะสังเกตเห็นบอกว่ามันมีเสา เสาหลอดไฟแหมโกโดเกเดอยู่ข้างทางแหม เออ ข้อยอยากมาเบิ่งยามมื้อคืนอยู่ต่างจังหวัดอะ แต่ว่ายามมื้อคืนในกรุงเทพน่ะข้อยเห็นแล้วล่ะ แต่ว่าต่างจังหวัดนี่ข้อยต้องมีโอกาสสักเที่ยหนึ่งอะข้อยสิต้องพาบอกเอื้อยข้อยพามาขี่เลาะรถเลาะอยู่ดอก เออ มื้อนี้กลับ กลับกรุงเทพยามมื้อวันก็เลยได้เห็น อันนี้จอดติดไฟแดงอยู่นะฮะ ขวามือนี่ตึกใหญ่ๆนี่ได้ยินเพิ่นว่ามันเป็นโรงแรมร้าง โรงแรมร้าง โรงแรมร้างว่าซั้นเดะ เอื้อยข้อยว่าจักว่าโรงแรมอิหยังอยู่แถวแถวบุรีรัมย์ เออ แต่เสียดายเนาะ เขาบอกว่ามันยุคตอนนั้นน่ะ ไอ้โควิด โควิดเฮ็ด เฮ็ดเส้นว่าซั้นเดะเพิ่นว่า แล้วอะทนพิษบาดแผลโควิดบ่ไหวก็เลยปล่อยร้าง เออ เพิ่นประกาศขายอยู่ บ่ทันได้ขายได้ว่าซั้นเดะ ผู้ใดอยากซื้อก็มาเบิ่งเด้อ ผู้ใดรู้จักว่าโรงแรมนี้อยู่ อยู่ ชื่อว่าโรงแรมอิหยังก็พิมพ์มาบอกแหน่เด้อ เพิ่นบอกว่าอยู่แถวแถวบุรีรัมย์ว่าซั้น โรงแรมทางขวามือนะ ทางขวามือ มันเป็นโรงแรมร้างๆดอก แต่ว่าเบิ่งทรงนี่เป็นโรงแรมใหญ่เดะหม้องนี้ เออ ข้อยบ่รู้ว่ามัน มันชื่อว่าอิหยัง เอื้อยข้อยบอกอยู่แต่ว่าข้อยฟังบ่คัก นี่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 โรงแรมนี่ ตอนมันใหม่ใหม่ข้อยคิดว่ามันสิงามเติบอยู่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ซุ้มข้าวก็บักงามเนาะ เออ สูง อ่ะ อ่ะ กลับมาทางหนทางใหม่บัดทีนี้ ในเมืองบุรีรัมย์ตอนมื้อนี้ ตอนนี้ข้อยถ่ายอยู่เนี่ย ตอนเวลาสักประมาณเที่ยงเที่ยงนะ ประมาณเที่ยงเที่ยง รถก็เห็นบ่ค่อยหนาตาปานใดเห็นก็พอมีนะฮะ ก็พอมี แล้วก็พอได้เหยียบ อ่า เอื้อยเลาขับรถเก่งอยู่ เอื้อยเลาเหยียบปื๊ดปื๊ด เออ เลาเป็นแม่หญิงนะ เลาขับรถเก่งเก่งว่ะ เออ ข้อยก็อายเลาเดะ ข้อยกำลัง จริงจริงข้อยก็ ก็ว่าสิหัดอยู่ดอก แต่ว่าข้อยบ่กล้าใจบ่พอ <laughs> เออ พี่น้อง ข้อยสิบอกให้มึง หมู่เจ้าเบิ่งคลิปข้อยไปเรื่อยเรื่อยเด้อ นี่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  อ่า เว้าฮอดมาพอดี ช้างตัวนี้ เห็นบ่ ช้างอยู่วงเวียนนั่นน่ะ ช้างอันนี้มันช้างอิหยังอ้าย พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย คืองามแท้อ้าย เฮ้ คืองามแท้พี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย บอกข้อยแหน่ มัน โอ้ย เขาประดับประดาทางวงเวียนใหญ่เนาะ วงเวียน อันนี้มันเขาเอิ้นอิหยังนี่อ้าย พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน บอกข้อยแหน่ ข้อยบ่รู้จักอีหลีช้างตัวนี้ น่าจะเป็นไอ้พวกเพิ่น ไอ้ เขาเอิ้นหยังวะ จักรจักรวงศ์วงศ์มั้งเนี่ย เบิ่งทรงเนาะ แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็ขี่ช้าง ขี่ ขี่ม้าอย่างดี เออ แล้วก็มีจักร โอ้ งาม เอื้อยข้อยบ่ได้พาจอดเบิ่งซ้ำ เห็นแต่ไอ้ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไว้นะฮะ เดี๋ยวสิจักมื้อหนึ่งข้อยสิรอเอื้อยข้อยพาขี่มาอีกอยู่ เพราะว่าถนนเส้นนี้ข้อยรู้สึกว่าข้อยปลื้มนะครับ ข้อยรู้สึกว่าข้อย ข้อยประทับใจถนนเส้นนี้อีหลี เนี่ยเส้นทางไปนางรองทางบุรีรัมย์นะ เท่าที่ข้อยจำได้นะ ข้อยจำได้สองชื่อนี่แหละ จักว่าถนนเส้นอิหยังบุนะฮะ จักแม่นนางรอง จังหวัดนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ข้อยก็บ่รู้ อำเภอนางรอง อำเภอบุรีรัมย์ก็บ่รู้คือกัน จักแม่นจังหวัด จักแม่นอำเภอ <laughs> แต่ว่าถนนหนทางนี่คือแบบว่าแม่นเมืองบางกอก ถนนเพิ่นน่ะ ว่าแม่นเมืองบางกอก เบิ่งติล่ะพี่น้อง หมู่เจ้าว่ามันจักเลนเนี่ย เอ้า เอ้า พี่น้อง สปป.ช่วยกันเบิ่งเด้อ เออ ซั้นแม่น เอฟ ซี คนไทยอะ เข้ามาเบิ่งคลิปข้อยอย่าสะเพิ่มหัวเราะข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยต้องขอโทษขออภัยหลายๆอีหลี บ้านข้อยอะ ข่อยคันมีโอกาสข่อยสิรีวิวบ้านข่อยให้ข่อยเบิ่งให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่นะฮะเดี๋ยวจักประมาณปีใหม่ข่อยสิได้กลับบ้านอยู่ข่อยสิถ่ายรูปบ้านข่อยมาให้เบิ่งนะ เอฟ ซี อยู่ประมาณจักปลายๆเดือนธันวาเนี่ยข่อยสิกลับบ้านนะฮะหมู่เจ้าจั่งเอามาเปรียบเทียบเอา <laughs> แต่ว่าหมู่เจ้าอย่าถ้าบล็อกข่อยเด้อเพราะว่าบ้านข่อยมันเบิ่งแล้วมันแบบทุกข์ยากอีหลีนะฮะถนนหนทางทุกข์ยากอีหลีนะพอเห็นคลิปข่อยรีวิวบ้านแล้วโอ้ยบ้านนอกนะเลิกกดติดตามข่อยนี่โอ้ยอย่าเด้อหมู่เจ้า <laughs> อ่ะกลับมาตรงนี้ก่อนกลับมาตรงนี้ก่อนนะอันนี้สิเป็นเลยเลยมาไกลแล้วล่ะเลยมาหม้องหม้องอำเภอนางรองไกลแล้วล่ะสิเข้าบุรีรัมย์แล้วมั้งตรงนี้อ่าถนนหนทางก็คือเก่าข่อยว่ามันบ่บ่เขาเอิ้นหยังว่าบ่แตกต่างกันเลยเขาคล้ายๆว่าความเจริญนะความเจริญนี่สิบ่แตกต่างกันเลยนี่นางรองบุรีรัมย์ว่าซั่นเดะเพิ่นว่าเห็นบ่เมื่อกี้นี่ข้อยอ่านบ่ออกไอ้ข่อยเห็นป้ายอยู่บัดนี้เอื้อยข่อยอ่านให้ฟังข่อยก็เลยจำมาเว้าข่อยมาพากย์ทีหลังนะฮะอืมอันนี้สิเป็นทางโค้งไปทางใดก็บ่รู้คือกันนี่ <laughs> อันผู้ใดพี่พี่น้อง เอฟ ซี คนไทยนะเห็นวิดีโอข่อยเนี่ยเออวัดนี่เป็นวัดอิหยังวะพี่น้องเออพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อเห็นวิดีโอข่อยเบิ่งวิดีโอข่อยต่างๆเนี่ยเอาซื่อๆว่าข่อยบ่ได้หาข้อมูลอิหยังมาเลยเดะข่อยด้นสดเดะนี่พี่น้องข่อยด้นสดเพราะว่าอิหยังข่อยอยากให้ให้ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยได้ได้ฟังข่อยสดๆนะอันใดที่ข่อยบ่รู้ข่อยก็ว่าบ่รู้อันใดข่อยรู้ข่อยก็ว่าข่อยรู้นะข่อยอยากให้มันเป็นแบบธรรมชาติที่สุดนะข่อยอยากให้มันเป็นธรรมธรรมชาติที่สุดเวลาข่อยรีวิวเมืองไทยเนี่ยข่อยอยากให้หมู่เจ้าเนี่ยไอ้จินตนาการไปพร้อมนะจินตนาการไปพร้อมผู้ใดอยู่บ้านเดียวกันกับข่อยสปปเนาะพอเห็นคลิปนี้แล้วมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยเพิ่นนะฮะอยากให้เปรียบเทียบไปในเชิงสร้างสรรค์เด้อพี่น้องเด้อไปในเชิงสร้างสรรค์เฮากลับบ้านเฮานะเฮาสิได้ไปพัฒนาบ้านเฮานะฮะอ่าตอนนี้เฮามาเพิงใบบุญของคนไทยเฮาก็เห็นอิหยังอ่าเฮาก็ถ่ายไว้นะฮะข่อยนี่สิถ่ายรูปไว้เพราะว่าถ่ายวิดีโอไว้เพราะว่าข่อยต้องการให้ในอนาคตน่ะห่าลางเที่ยโทรศัพท์ข่อยพังนะฮะข่อยก็สิเอารูปเก่าๆเนี่ยรูปบรรยากาศเก่าๆเนี่ยดาวน์โหลดมาเบิ่งนะฮะอ่ะทีนี้เอื้อยข่อยปวดเยี่ยวนะ <laughs> จะเข้าห้องน้ำนะเราก็เลยแวะปั๊มเออบัดทีนี้เดี๋ยวข่อยต้องขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนำอ่านำกันกับเอื้อยข่อยก่อนนะแต่ว่าเข้าคนละห้องเด้เดี๋ยวจั่งพ้อกันโอกาสหน้าใหม่เด้ออ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพอหอมปากหอมคอสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีสำบายดีทุกผู้ทุกคนสำบายดี